หนังกระติกเก็บของเข้าบ้านละ เอารถไปเคมช่วยหลานก่อน ไปช่วยปัญญากิ่งงานซบมา แต่งานแต่งานอยู่บ้านก็ทำแต่งานนะคะ
ไปปล่อยศพมาไปช่วยปัญญากินศพก็ยังมาเตี้ยศพนะศพมันอยู่กรุงเทพมันอยู่ อันไปช่วยปัญญากินดาครัว แกเข้าบ้านมากับหลาน ขนของลงรถบ่ รถโดนจนมา ดีนะเปิดมาจนตัวสองรอบอ่ะก่อนปีใหม่แล้วก็ วันศุกร์วันที่สิบสี่มามันเอาของไปส่งสุโขทัยโดนจนประตูบุ๊บ ก็เลยจะเอารถไปเคม ก็เลยต้องขนของลงของของมันหนักวะ เมียกับมาน มันขนไหวเขาก็ต้องช่วยมัน ธุรกิจก็ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันทำมาหากิน <laughs> เขาก็ เขากินทำมาหาช่วยกันทำมาหากินนั่นแหละ เนี่ยยังก็ต้องช่วยกัน แต่ก่อนเขาก็ทำงานโรงงานนั่นแหละคือเขามาค้าขาย เป็นนายตัวเองมันดีดิ
อีแบวอีแบว เอามากินละ แก้วเดียวก็หาอะไรมันกวกอ่ะ โอ้ นี่แล้วเราผูกมัน เต็มแล้วหรอ นี่อย่างฉันปีน
แฮมยางมันไม่ไปอยู่บ้านสมศรีก็เลยให้เขามาอยู่บ้านอัน ลุงมันอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงมันบ่ ถ้าลุงอยู่คนเดียวนะมันกลัวมันไม่ไฟฟอมันตัว พอดีพี่สาวมาก็เลยให้หลานออกจากโรงงานมันเนี่ยมาขายของนี่แหละ ตอนนี้พี่สาวก็อยู่บ้าน หลานไปมานตัวหลานไปมานก็เลยยกของได้บ่ สมศรีก็ช่วยกับพี่สาวช่วยกัน ช่วยเขาช่วยกันคนละไม้ละมือจะได้เซ็ตเร็วๆ มันหนักของเนี่ย มีอย่ามีหมวกมีถุงตีนถุงมือที่เขาทำไร่ทำสวนนะ
คนละสิ่ง คนละแยกมันก็เหลือมันคนละตีกัน ไหนบอกมันของคนเดียวกูถามว่ามึงจับได้มึงจับได้เอง
ดีกว่าแต่ไม่ได้ไปซื้ออย่างมันจะเอา
เดี๋ยว
หน้ากันกับคนนะ
เดี๋ยวคนลื้อแฮะ
หมวกซื้ออันถุงศีล
น่าอย่างนั้น
โมงแต่ผมที่โรงเรียนไฟหรอวะผมเจ้า
อ๋อ เอามึงยังมาถุงใส่
เอามันยังมันหมุนคนเดียวได้กันนี่
มึงไปยืนอย่างนั้นนะเออไปฟองมึงเนี่ยไอ้เนี่ย
ไปพอ
อ่ะน่ะมันจับกูนี่
เอามันยังจับมึงคนเดียวอะ
หน้ากู จับว่ากูหันเดินไปคน จับกูคนเดียวกับหน้ากูกูใส่หน้ากู
ของมันเยอะอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้เอาของไปส่งแต่มันกำลังไปหับของมาร้านบ่าวอะ ไปหับของมาแล้ว อัน ไปส่งสุโขทัย วันนั้นวันศุกร์วันที่สิบสี่มาวันเดียวน่ะแล้วก็โดนรถรถก็โดนโจรแหมก็เลยต้องเอารถไปเคลมของก็เลยหนักก็เลยต้องช่วยกันขนลงรถ มันหนักแกไปของเลย
หมดอะไรหมดปิ้งหน้า
ล้ำบ่เบี้ยเหลียบ่
ฮะ
เบี้ยเหลียล้ำบ่
เบี้ยเหรียญนี่แล้วอีก
เอ๊ะเหลียมันก่อน
ไปทำไรไถนา
เจ็บปุ๊บเนี่ยนะ
ของที่ขนลงรถดูเป็นเกิงบ้าน <laughs> รถปิกอัพกันได้ของเป็นเกิงบ้านรู้ป่ะดู เต็มบ้านรถของไง